ค่ะข้าวต้มเครื่องของย่านะคะ น่าทานไหมคะทุกคน ต้มข้าวต้มสักหม้อนะคะทุกคน ด้วยความจำกัดของชีวิตนะคะ ก็เลย ไม่ได้หุงข้าวสวย เย็นแล้วกินแล้วก็นอน ก็เลยต้มข้าวเลย ลมแรงมากฝนจะตกหรือไงเนาะ ตกรับเข้าพรรษาใช่ไหม เราก็จะทำใจ หนูยิบย่าปิดเสียงเด้ออีหนู ปิดเสียงปิดเสียง โอเคไหมนะ ต้มไม่เยอะนะทุกคนกะว่าจะสัก3ถ้วยแหละ เผื่ออร่อย ก็คนละถ้วยแล้วก็มาแบ่งกัน อีกคนละครึ่งหรือไม่งั้นก็อาจจะมีคนใดคนหนึ่งกิน ทั้งหมดอะไรประมาณนี้ อันนี้เป็นกระเทียมพริกไทยที่ย่าตำเอาไว้นะคะทุกคนแล้วก็แช่ช่องฟรีซเอาไว้ หมวยลมแรงเดี๋ยวประตูปั้งนั่นน่ะว่าแล้ว ว่าแล้ว พูดไม่ขาดคำเลย ฝรั่งยกเข้ามาข้างในหรือยัง เดี๋ยวฝนฟ้าลงลูก อันนี้เป็นคนอนะคะทุกคน ใส่คนอไป1ก้อน แล้วย่าก็จะไม่ได้ใส่ผงชูรสแล้วนะคะ ใส่แค่คนอก็อร่อยแล้ว ข้าวยังไม่บานนะคะทุกคน ย่าจะให้ข้าวบานอีกสักนิดนึง ให้มันมากกว่า นี้อีกสักหน่อยเดียวก็จะพอเลยยกลงเลยนะคะ การทำข้าวต้มมันก็จะไม่ตายตัวนะทุกคน แล้วแต่ สถานการณ์ว่าจะไปเจออะไรตรงไหนยังไง บางทีก็ต้ม เครื่องแยก แล้วก็เอาข้าวสวยมาใส่ บางทีก็ต้มไปอย่างนี้เลย แล้วแต่อารมณ์คนทำค่ะ อีกน้อยเนาะ เดี๋ยวจะกินไม่ได้ ข้าวยังดูว่า มัน ยังไม่โอเคเท่าไหร่นะ ลมแรง ลมแรง โอเคนะคะ ย่าจะพักเรื่องข้าวไว้ก่อนนะ จะยกลงก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาเจียวกระเทียมกัน ใช้กระเทียมแค่นี้พอนะคะ น้ำมันแค่นี้พอ จะเจียวกระเทียมหน่อยเดียวนะคะ โอเคกระเทียมเหลืองพอนะคะ อ้าว อย่าพึ่งสิ ข้อมูลจะเต็มอะไรขนาดนั้น แวบเดียว แวบเดียวไม่ทันเต็มหรอกหน้า โอเค อันนี้ก็ เรียบร้อย โอเคนะคราวนี้ย่าก็จะเอา หม้อข้าวต้มขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ ตะกี้ในข้าวต้มย่าก็ไม่ใส่อะไรเลยนะคะนอกจากคนอ ลงไปหนึ่งก้อนนะคะขอเติมเกลือลงไปนิดนึงนะคะ พอข้าวสุกเดือดย่าก็จะเอาเลยนะเนี่ย เร่งไฟหน่อย เพราะเวลายาวรู้สึกจะยาว น้องวีบลงไปแล้ว โอเค ใช้ได้ ซิกแลต เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วตรงนั้นนะคะ ย่าก็เอากุ้งที่ผัดไว้นะคะทุกคน นี่เรียบร้อย เสร็จแล้ว อันนี้เรียบร้อยเลย แล้วอันนี้เป็นกระเทียมเจียวที่เจียวไว้นะคะ ก็มาใส่ข้างหน้า แล้วก็ไปขโมย <laughs> ตั้งโอกับต้นหอมที่ต้นที่ปลูกไว้มาหน่อยนึงนะคะ นี่เสร็จแล้ว ข้าวต้มเครื่องของย่านะคะ ก็เสร็จเรียบร้อย ฝากทุกคนกดเลิฟกดไลค์กดเป็นกำลังใจให้ย่าสักไลค์สักเลิฟนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ ฝนจะหลอกเราอีกไหม มาหลอกเราทุกวัน